เอาล่ะทุกคนยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S หนึ่ง กันอีกเช่นเคยนะ แล้วเราก็ในเกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์แล้วก็ยังอยู่ในเสือ SP เหมือนเดิมครับผมโดยสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดในเรื่องของเสือ SP นะในฉบับผู้เล่นใหม่เนาะส่วนผู้เล่นเก่าเนี่ยเอาจริงๆไม่ต้องมาดูก็ได้ <laughs> เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับตัวละครนี้อยู่แล้วเนาะดังนั้นวันนี้ขอแนะนำผู้เล่นใหม่หน่อยแล้วกันสำหรับใครที่เพิ่งไปสุ่มเสือมาเนาะถ้าเกิดว่าเราจัดมาแล้วนะครับผมตัวละครนี้เอาไปเล่นยังไงบ้างวงแหวนใส่ยังไงแล้วก็ข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็อีกนานไหมนะครับผมที่เราเนี่ยจะเปลี่ยนไปเล่นตัวละครอื่นกันดังนั้นก็ไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมในราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็เพียง search เข้าไปใน Facebook ว่า พี โอ ดับเบิลยู อาร์ พี วาย หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับอย่าลืมไปใช้บริการกันกับร้านเติมเกม PowerPay นั่นเองโอเคก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตมาพูดกันในเรื่องของคลิปนี้เลยนะครับผมคลิปเรียงลำดับตัวละครที่กำลังจะเข้าไทยถ้าเกิดว่าใครอยากมาดูเองนะครับผมกดไปที่ตัว ไอ ด้านบนขวาได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นให้แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากดูเองฟังผมเล่าตรงนี้นะครับผมตอนนี้เนี่ยทางด้านของตัวละครเสือ เอส พี มาแล้วใช่ไหมแล้วก็ตัวละครถัดไปนะครับผมจะเป็นทางด้านของถังอุถงเชื่อว่าน่าจะมาในเดือนนี้นะครับผมแล้วก็เดือนถัดไปก็น่าจะมี rerun อ่าไม่ใช่ดิไม่ใช่เสียงตะลิวอ่าปูกระบี่ เอส พี นะครับผมพร้อมกับทางด้านของกายแท้ของเขาใช่ไหมล่ะอ่าหนึ่งเดือนสองเดือนมาเป็นดอกไม้ปีศาจพร้อมกับปูกระบี่ในเดือนถัดไปเนาะแล้วก็ต่อไปครับผมก็จะเป็นทางด้านของเทพสมุทรแล้วก็ถังห้าวระเบิดวงแหวนคุณก็อาจจะเคยได้ยินแล้วนะครับผมว่าถังห้าวระเบิดวงแหวนเนี่ยมันโกงกว่าหกปีแล้วก็โกงกว่าปูกระบี่ทั้งๆที่มีของครบใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยไปเอาทางด้านของถังห้าว เอส พี ภายในสี่เดือนดังนั้นคุณสามารถสุ่ม เสือ เอส พี นะครับผมมาเคลียร์กิจกรรมมาเล่นถูๆได้ถ่ายไปก่อนก็ได้เพราะว่าเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเจ็ดสิบเก้าเนี่ยตัวละครเสือ เอส พี มันโกงเป็นอย่างมากเนาะแล้วก็กว่าจะถึงเลเวลเจ็ดสิบเก้าอ่ะอย่างเช่นยกตัวอย่างเจ็ดสิบเก้าไปแปดสิบก่อนที่จะปลดวงแหวนแปดใช่ไหมมันมีระยะเวลาประมาณสี่เดือนที่ติด cooldown เพราะฉะนั้นหากคุณเนี่ยยังไม่ถึงเลเวลเจ็ดสิบเก้าผมบอกได้เลยว่าตัวละครเสือ เอส พี เหมาะสำหรับ ไอ ดี คุณอย่างแน่นอนครับผมอ่ะเอาไว้เล่นถูๆได้ไถไปก่อนก็ได้รออีกสี่เดือนเนี่ยเห็นไหมถังห้าว เอส พี เทพสมุทร เอส พี โอ้โห เอส พี ทั้งสองตัวเลยอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันจะเป็นตามนี้หรือเปล่าแต่ที่ผมเรียงมาเนี่ยมันคือเป็นทางด้านของเซิร์ฟไต้หวันครับเพราะว่าเซิร์ฟไต้หวันเนี่ยใกล้เคียงกับเซิร์ฟเรามากที่สุดแล้วนะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นตัวละครอะไรก็ตามที่เขาเนี่ยได้มีการเอามาก่อนเอามาหลังเนี่ยก็จะไปคล้ายคลึงกับทางด้านของเซิร์ฟไต้หวันมากที่สุดแล้วไม่เหมือนกับทางด้านของเซิร์ฟจีนซึ่งเซิร์ฟจีนเนี่ยก็จะเป็นเซียนต้าหลิวเสร็จก็เป็นเทพสมุทรเลยใช่ไหมแต่เซิร์ฟไต้หวันเนี่ยจะเป็นเซียนต้าหลิวก่อนนะครับผมแล้วก็ถังอุถงดอกไม้ปีศาจเทพสมุทรแล้วก็ถังห้าระเบิดวงแหวนลองเอาไปคิดดูกันแล้วกันเนาะเพื่อประกอบการตัดสินใจโอเคและนี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆเดี๋ยวเรามาพูดถึงทางด้านของตัวละครเสือ
我的出现
เอส พี กันดีกว่าว่า
是为了保护所爱之人。
ใส่วงแหวนอะไรนะครับผมได้ความรู้เรื่องตัวละครนะครับผมจะมาตอนไหนกันไปแล้วทีนี้นะครับผมเรามาพูดถึงทางด้านของตัวละครเสือ เอส พี เป็นตัวละครสายปีกที่ เหมือนสายปีกไหมอันนี้ไม่รู้นะครับผมเนื่องจากทางด้านของตัวละครอย่างเสือ เอส พี เนี่ยจะโดดเด่นไปในเรื่องของการโจมตีปกติเลยและการโจมตีปกติของเขาเนี่ยสามารถโจมตีหมู่ก็ได้โจมตีเดี่ยวก็ได้อ่ะแล้วก็ถามว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดว่าเราใส่วงแหวนตัวนี้ก็จะเป็นทางด้านของร่างจูชิงใช่ไหมล่ะแต่ถ้าเกิดว่าเราใส่วงแหวนที่สองเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นทางด้านของร่างเสือร่างเสือก็เหมือนกับร่างใต้มู่ไปนั่นแหละส่วนสีม่วงเนี่ยก็เป็นร่างจูชิงร่างจูชิงจะเป็นตีเดี่ยวนะครับผมร่างมู่ไปเนี่ยจะเป็นทางด้านของการตีหมู่และต่อให้เราเนี่ยอยู่ในเกมเราสามารถเปลี่ยนเป็นร่างจูชิงได้อย่างเช่นต่อให้เราเนี่ยจะใส่เป็นทางด้านของ วงสองมาใช่ไหมแต่เกิดว่าคุณอยากเล่นเฮ้ยในเกมรู้สึกว่าจะเปลี่ยนเป็นสายหนึ่งก็สามารถเปลี่ยนได้โดยการเปลี่ยนแต่ละครั้งเนี่ยจะเป็นทางด้านของทักษะที่สี่ที่จะเปลี่ยนให้ไม่ว่าคุณจะใส่เป็นทางด้านของสายหนึ่งหรือว่าสายสองเพียงแค่คุณกดทักษะที่สี่มันก็จะมีการเปลี่ยนร่างให้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทางด้านของร่างจูชิงหรือร่างมู่ไปนั่นเองโอเคสรุปไฮไลท์ของเสือ เอส พี เลยก็คือหนึ่งเลยคือการโจมตีปกติที่โดดเด่นแบบสุดๆอย่างที่สองนะครับผมนั่นก็คือการเปลี่ยนร่างได้ในระหว่างเกมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโจมตีเดี่ยวหรือโจมตีหมู่ก็สามารถทำได้นะอ่ะโดยวงแหวน พี พี นะครับผมเราพูดถึงกันดีกว่าว่าเขาใช้วงไหนกันส่วนใหญ่นะจะมีการใช้เป็นหนึ่ง สอง สอง หนึ่งนะครับผมไม่ใช่แค่ พี พี เอาเป็นว่าเคลียร์มอนที่คุณต้องการจบเร็วกันแล้วกันอ่ะเพียงแค่สลับทักษะที่สี่ไปนะครับผมมันก็จะมีการ Copy เอ ที เค ตรงนี้แหละจะทำให้เสือแบบโอ้โหสลับร่างทำไม damage มันเวอร์เหลือเกินใช่ครับมันเกิดมาจากตรงนี้แหละคุณมาดูกันที่ สองหมื่นห้าพัน ปีครับเวลาเราสลับร่างเนี่ยจะมีการอัปเกรด เอ ที เค ที่ได้รับเพิ่มเติมเนี่ยมาจากสายโจมตีหนักสายโจมตีว่องไวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีสายโจมตีหนักในทีมเสือจะมีการ Copy เอ ที เค นะครับผมของสายโจมตีหนักเข้ามาเฮ้ยเห็นไหม ห้าหมื่น ปีอ่ะถ้าเกิดว่าเรามีอายุมีดาวขึ้นมาหน่อยนะครับผมก็จะเพิ่มเป็นสายป้องกันสาย support ก็โดนก๊อป เอ ที เค มาเหมือนกันอ่ะ หนึ่งแสน ปีนะครับผมก๊อปทุกสายแม่งเลย ถ้าก๊อปทุกสายก็แสดงว่าไม่รู้แหละนะครับผมว่าตัวละครของคุณเนี่ยแต่ละตัวมี เอ ที เค เท่าไหร่แต่เสือแม่งก๊อปเข้าตัวเองหมดเลยนะโอ้โหบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผมพร้อมกับเปลี่ยนร่างด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราใช้ วงใต้มู่ไปอยู่นะหลังจากที่เราสลับร่างก็จะเป็นจู่ชิงนั่นเองส่วนใหญ่ถามว่าเขาใช้ร่างไหนก็ใช้เป็นร่างจู่ชิงนั่นแหละอย่างเช่นเตรียมพร้อมมาเป็นร่างเสือใช่ไหมโจมตีหมู่สลับไปทักษะที่สี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับผมแล้วก็ทำการเปลี่ยนร่างเป็นจูชิงนี่เป็นอ่าก็จะเป็นการโจมตีเดี่ยวอย่างที่ทุกคนเข้าใจครับการโจมตีหมู่เนี่ยมัน damage เบาแต่ว่ามันโดนทุกตัวใช่ไหมล่ะความแรงมันก็จะกระจายกระจายกันไปแต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นร่างจูชิงเนี่ย damage มันก็จะมาอยู่ในจุดเดียวใช่ไหมทำให้เสือเนี่ยมันโจมตีแรงมากขึ้นครับและถ้าเกิดว่ามันจะดีขึ้นไปอีกนะครับผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยมีกระดูกส่วนหัวเนี่ยของเสือ เอส พี ถามว่ามันทำอะไรได้ตรงที่สี่ดาวนี่แหละขณะเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับผมทักษะวิญญาณที่สี่ใช่ไหมเปลี่ยนรูปลักษณ์เสือเนี่ยจะมีการใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งอัตโนมัติใส่ศัตรูโอ้โห อันนี้แหละบอกเลยว่าโคตรโกงอ่ะมันจะโกงยังไงเรามาดูหนึ่งเลยเราสลับร่างใช่ไหมกดทักษะนี้ปุ๊บและเสือเนี่ยมีการปล่อยทักษะที่หนึ่งอ่าทักษะที่หนึ่งเกิดอะไรขึ้นก็ทำ damage อันนี้ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอก <laughs> แต่มันมีการโจมตีปกติซ้ำเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็หากฆ่าเป้าหมายสำเร็จเนี่ยมันก็จะมีการโจมตีใส่ปกติใส่ศัตรูอื่นเอาง่ายๆคือไหลหมดทีมผมบอกเลยนะเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเจ็ดสิบเก้าหากเสือได้มีการสลับร่างและปล่อยทักษะที่หนึ่งบอกเลยว่าตายเรียบยกตี้อันนี้การันตีตายเลยแม่งโคตรแรงแรงแบบเบอร์วังอลังการมากและก็ต่อให้ศัตรูเนี่ยจะมีอมตะก็ตามนะครับผมตีทะลุอมตะอีกด้วยเนี่ยวันนี้ <laughs> ขออนุญาตดูแป๊บปุ๊บถ้ามันเป็นร่างจู่ชิงใช่ไหมอันนี้มองข้ามโล่มองข้าม damage ไม่ใช่นะครับผมไม่รู้ว่าเป็นจากตัวไหนเป็นจากการโจมตีปกติใช่ไหมอ๋อนี่ครับผมถ้าเกิดว่าเรามีการโจมตีใส่เป้าหมายเดียวนะครับผมติดต่อกันหกครั้งก็คือจะเป็นการตีทะลุอมตะอย่างแน่นอนโอ้โหเยี่ยมนะครับผมบอกเลยว่าโคตรโหดจริงๆนะครับผมสำหรับ พี พี คุณเล่นไปก่อนก็ได้ครับในระหว่างรอถังห้าวไม่รู้เหมือนกันนะผมถ้าเกิดว่าหลังจากที่ถังห้าวมาใช่ไหม พี พี นะครับผมก็ยังเป็นเสืออยู่ดีตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลเจ็ดสิบเก้า <laughs> ขอย้ำอีกทีนะเออบอกได้เลยว่าโคตรดีแต่นะครับผมในบางกรณีเราอาจจะใช้เป็นหนึ่งหนึ่งสองสองเอ้ยไม่ดิหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งก็ได้นะผมถามว่าทำไมเราต้องใส่หนึ่งเป็นจู่ชิงก่อนก็เพราะว่าเราไม่สามารถสลับร่างได้กรณีแบบนี้ก็คือคุณเจอปีปิตงนั่นเองครับ <laughs> ไม่ได้มีอะไรมากเลยถ้าเกิดว่าคุณเจอปีปิตงเนี่ยคุณจะไม่มีการใช้พลังวิญญาณได้ใช่ไหมก็สลับร่างไม่ได้ดังนั้นเราก็เป็นร่างจู่ชิงแม่งเลยนะครับผมและถามว่ามันตีเข้าไหมเข้า <laughs> บอกแล้วว่าตัวละครเสือเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบมันโกงอยู่แล้วนะครับผมโกงเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเนี่ยจะเป็นร่างไหนมันก็เหมือนเดิมเพียงแค่ว่ามันต้องทำ damage ไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีปีปิตงมาคอยขัดบอกเลยว่าคุณใช้ combo นี้ครับผมสลับร่างแล้วใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งโอ้โหแตกยังไงก็แตก <laughs> โอเคนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปนะว่าการที่ใช้ทักษะที่สี่เนี่ยครับผมมีการสลับร่างใช่ไหมแล้วมันจะมีการก๊อปปี้เพื่อนร่วมทีมคุณอยากให้เสือแดงๆคุณสามารถเพิ่ม เอ ที เค ให้เพื่อนร่วมทีมได้แต่อย่าลืม status ที่สำคัญด้วยนะครับผมอย่างเช่นเซียนตาหลิวของคุณอ่ะสมมตินะคุณจะต้องใช้เป็น status เอช พี คุณอยากให้เสือแรงขึ้นคุณไปใส่เป็นทางด้านของ เอ ที เค เพื่อให้เสือก๊อปอันนี้ไม่คุ้มนะครับผมเอาเป็นว่าตัวละครไหนที่มันไม่ได้ต้องการ status เป็นพิเศษนะครับผมก็ไปปั้นให้มันเป็น เอ ที เค เพื่อให้เสือก๊อปนะครับผมแต่ไอตัวไหนที่มันมีการใช้ค่า status เป็นหลักอยู่แล้วอย่างเช่นเซียนตาหลิวใช้ เอช พี เนี่ยเราก็ไม่จำเป็นจะต้องปั้นเซียนตาหลิวเพื่อเป็น เอ ที เค อ่ะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ต่อไปถามว่าใช้วงแหวนอะไรดีนะครับผมวงแหวนที่ผมแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าเป็นเริ่มต้นใส่เป็น crit rate ก็ได้แต่ถามว่าแนะนำไหมอันนี้ผมไม่แนะนำ <laughs> เพราะว่าวงแหวน crit rate ผมเคยบอกหลายรอบแล้วว่ามูลค่ามันต่ำกว่าอย่างเช่นคุณเห็นไหมว่า crit rate สิบ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะแล้วคุณมาดูที่ crit damage crit damage เริ่มต้นที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่รู้นะเป็นเพราะว่าบวกกับอุปกรณ์วิญญาณหรือเปล่ามันถึงสูงขนาดนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันจริงๆมันยี่สิบสี่หรือเปล่าวะไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะครับผมเอาเป็นว่า crit rate เนี่ยมันมีมูลค่าต่ำที่สุดแล้วอย่าไปหาใช้มันนะครับผมไปใช้อย่างอื่นดีกว่าแถมอีกอย่างนะครับผมในอนาคตถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีการตีบวกเห็นไหมว่าจาก เอ ที เค ยี่สิบสี่อาจจะเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบหกอะไรในอนาคตคุณตีพวกนี้คุณจะได้มูลค่าเต็มๆมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณไปตีของมูลค่าน้อยมันก็ได้น้อยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมยิ่งติดลบเข้าไปอีกดังนั้น crit rate ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะผมใช้ได้เฉพาะช่วงเริ่มต้นเท่านั้นเนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณทำวงแหวนแสนปีแล้วก็เปลี่ยนเป็น crit rate crit damage ก็ได้นะครับผมส่วน crit rate เอาจริงๆเนี่ยไปใส่ไปทางด้านของ status crit rate แบบนี้ดีกว่านะครับผมไปปั้นตรงนี้เอาเนาะไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยใส่วงแหวนเป็น crit rate อยู่แล้วมันไม่ค่อยแรงแล้วก็ต่อไปครับผมเราไปดูวงแหวนทางด้านของ พี วี อี กันดีกว่าอ่ะอันนี้เป็น พี วี อี ทางด้านของการตีกระดูกนะทุกคนไม่ใช่ พี วี อี แบบจบเร็ว <laughs> ถ้าเกิดว่ามอนเนี่ยมันตายง่ายผมก็แนะนำให้ทุกคนเนี่ยใช้แบบเป็นสาย พี วี พี ไปเลยนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่ามอนเนี่ยมันตายยากคุณจะใช้เป็นวงแหวนแบบนี้นะครับผมถามว่าการทำงานมันเป็นยังไงก็คือเราเนี่ยใช้ทักษะที่สี่ Copy เอ ที เค เพื่อนร่วมทีมจากนั้นนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยใช้ทักษะที่หนึ่งอ่ะคล้ายๆกันเลยใช่ไหมแต่ทักษะที่หนึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นการบันทึก damage เอาง่ายๆก็คือคุณเนี่ยจะต้องบันทึก damage ให้แรงที่สุดและคุณจะต้องมีกระดูกส่วนแขนถ้าเกิดว่าคุณไม่มีกระดูกส่วนแขนโอเคคุณไม่ต้องมาซีเรียสตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกระดูกส่วนแขนคุณจะต้องซีเรียสนั่นก็คือพูดง่ายๆก็คือทำยังไงก็ได้ให้ทุกคนเนี่ยใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งออกไปแล้ว damage มันแรงที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้แค่นั้นขอแค่นั้นเลยทุกคน <laughs> แล้วก็เวลาบันทึก damage เนี่ยควรจะเป็นร่างจูชิงไว้อยู่นะแต่ทำไมผมถึงใส่ร่างมู่ไปเพราะว่ายังไงเราก็มีการใช้ skill วิญญาณที่สี่เพื่อ Copy เอ ที เค ใช่ไหมมันจะอยู่ได้สอง turn แล้วก็ใช้ skill วิญญาณตัวนี้เพื่อบันทึก damage มันก็จะอยู่ในร่างของจูชิงพอดีและทีนี้มันก็จะมีการบันทึก damage สูงที่สุดนั่นแหละคือหลักการการทำงานของมันส่วนตรงนี้การโจมตีปกติไม่ได้มีอะไรมากครับโจมตีปกติไปแล้วศัตรูเนี่ยจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นอันนี้ก็ใส่ๆไปจริงๆถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มีตัวดึง turn ให้ไปโจมตีปกติผมก็แนะนำว่าคุณใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะ <laughs> ใช้เป็นออกไปช่วยการต่อสู้นะครับผมถามว่าทำไมถ้าเกิดว่าเราไม่มีโพไอซีเราไม่มีทางด้านของเสือไปนะใช้แบบนี้ไปดีกว่าให้เสือเนี่ยออกไปโจมตีปกติช่วยสู้ช่วยสู้เพราะ damage ส่วนใหญ่เนี่ยมันมาจากทางด้านของเสือโจมตีปกติอ่ะเพียงแค่ว่า skill วิญญาณที่หนึ่งนะครับผมต้องบันทึกให้แรงที่สุดแค่ครั้งเดียวพอเฉพาะที่คุณเนี่ยมีทางด้านของกระดูกวิญญาณนะเราพูดถึงกระดูกวิญญาณด้วยนะครับผมเพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับทางด้านของ พี วี อี นี่แหละกระดูกวิญญาณของเสือการทำงานก็คือตรงนี้เริ่มจากหกดาวเลยเพราะว่ามันมีผลในการเล่นจากปกติเนี่ยคุณจะเอ่อยังไงอะ skill วิญญาณที่หนึ่งใช่ไหมคุณอยากบันทึก damage บันทึกตอนไหนก็ได้บันทึกเพียงแค่ครั้งแรกปุ๊บครั้งที่สองนะครับผม cooldown เสร็จคุณก็บันทึกต่อไปได้เรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกระดูกประจำตัวเมื่อไหร่แล้วคุณอัพหกดาวการทำงานจะเปลี่ยนไปเลยก็คือคุณต้องบันทึกครั้งแรกให้มันแรงเท่าที่คุณเนี่ยจะแรงได้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าในหนึ่งการต่อสู้เนี่ยเสือนะครับผมจะมีการใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งหรือว่า skill วิญญาณที่แปดได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นครับผมโอ้โหแต่ว่า damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกอย่างเนี่ยเราก็จะไม่เสียในเรื่องของการบันทึกใหม่ด้วยเนาะเออเอาเป็นว่ามันดีก็แล้วกันนะครับผมแต่ว่ามันใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวถ้าเกิดว่าบันทึกของคุณหายนะครับผมคุณไม่แบบว่าเอ่อเพิ่มระยะเวลาการบันทึกก็บอกได้เลยว่า damage คุณหายอย่างแน่นอนตรงนี้ก็เป็นข้อควรระวังไว้ดังนั้นนะครับผมหลังจากที่บันทึกเนี่ยมันจะอยู่ได้เพียงแค่สาม turn ใช่ไหมและทีนี้มันไม่สามารถใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งได้อีกแล้วระยะเวลาการบันทึกเนี่ยมันจะมาจากไหนนะครับผมก็มาจากทักษะที่สี่จากสี่ดาวเลยตรงนี้สี่ดาวก็คือหลังจากที่เราเนี่ยได้มีการเปลี่ยนรูปลักษณ์ก็คือใช้ทักษะที่สี่นั่นแหละนะครับผมสลับไปสลับมาเนี่ยค่าระยะเวลาการบันทึกก็จะขยายด้วยเพราะฉะนั้นต่อให้คุณเนี่ยมีกระดูกประจำตัวแล้วใช้ตัวนี้ได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้อีกก็ได้เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องสลับร่างไปสลับร่างมาอ่านี้ขอบอกไว้ด้วยนะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะมีการเอ่อ cooldown เท่าไหร่เนี่ยต่อเนื่องสอง turn ใช่ไหมอ่า cooldown เท่าไหร่ cooldown สี่ turn นะครับผม cooldown สี่ turn แต่บันทึกเนี่ยมันอยู่สอง turn เอ้าแบบนี้บันทึกก็หายใช่ไหมไม่หายครับผมคุณไปทำเงื่อนไขจากตรงนี้แต่ หนึ่งพัน ปีเห็นไหมขอแค่คุณเนี่ยมีสายโจมตีหนักหรือว่าสายโจมตีว่องไวก็ได้แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะมีการใช้เป็นสายโจมตีหนักอยู่แล้วเนาะนั่นคือผู้อาวุโสเจ็ดเอาไว้มา buff เสือครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ cooldown ลดลงหนึ่ง turn หนึ่งหมื่น ปีลดลงสอง turn เพราะฉะนั้นคุณจะได้สลับร่างทุกๆสอง turn นั่นเองแค่นี้คุณก็สามารถใช้ทักษะที่สี่ได้ทุกๆสอง turn และทำให้ระยะเวลาการบันทึกเนี่ยมันขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมก็คือไม่มีวันหมดแต่พยายามอย่าให้มันหายกันแล้วกันนะเมื่อไหร่ที่นะครับผมคุณทำเงื่อนไขไม่สำเร็จไม่ได้สลับร่างเสือภายในสอง turn เนี่ยบอกเลยว่า damage การบันทึกของคุณเนี่ยหายนะครับผม damage ก็หายเช่นกัน <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของตัวละครเสือ เอส พี ส่วน status ก็ใส่เป็นทางด้านของ crit rate ในพรสวรรค์นะครับผมแล้วก็วงแหวนเนี่ยใส่เป็น เอ ที เค ก็ได้ crit damage ก็ได้แล้วแต่เลยโอเคสำหรับ พี วี พี เนี่ยคงไม่ต้องให้ผมพูดเนาะคุณอยากยัดตัว buff เสือยังไงก็แล้วแต่แล้วแต่คุณเลยแต่ส่วนในเรื่องของ พี วี อี ถามว่าผู้เล่นเริ่มต้นเนี่ยจะใช้เป็นอะไรดีเพราะว่าไม่มีโพลิซีใช่ไหม <laughs> นั่นแหละนะครับผมปัญหาเลยการที่คุณเนี่ยไม่มีโพลิซีเท่ากับว่า damage ของคุณเนี่ยหายยับจริงๆนะครับผมเพราะด้วยความที่ว่าโพลิซีเนี่ยมันสามารถดึงตัวละครทุกตัวในทีมออกไปได้เออถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะใช้เป็นทางด้านของเสือไปก็ได้อ่ะเสือไปอยู่ไหนวะเนี่ยใช้เป็นทางด้านของเสือไปแต่เสือไปเนี่ย buff สายโจมตีหนักนะครับผมดังนั้นมันไม่มีผลกับเสือที่เป็นสายว่องไวแล้วก็อีกอย่างนะครับผม
族人的安危皆系于我一身，
buff ของไอเสือไปเนี่ย
可我。
มันไม่ได้ดูดีเหมือนเมื่อก่อนนะครับผมเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ค่อนข้างแย่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยไม่มีกระดูกฟิวชั่นเนาะเชื่อว่าหลายๆคนผู้เล่นใหม่ไม่มีหรอกนะครับผมกระดูกฟิวชั่นเพราะว่าผู้เล่นเก่าเนี่ยก็โดนมาเยอะกว่าจะได้ฟิวชั่นของ <laughs> เซียวไปนั่นเองครับดังนั้นก็สามารถใส่มาได้ไหมผมก็ไม่แนะนำอยู่ดีเนาะก็อย่างที่ผมบอกไปครับคุณลองแก้ไขโดยการที่คุณเนี่ยใช้เป็นวงแหวนตัวนี้ก็ได้ให้มันออกไปช่วยในเรื่องของการต่อสู้นะครับผมแล้วก็ยัดตัวละครเข้าไปมาน้ำนะเป็น buff ที่ดีเซียนต้าหลิวใครมีก็ยัดเข้าไปอ่ามีตัวไหนยัดได้อีกคุณรอดูนะแล้วคุณก็เอาไปจัดในทีมเพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณมีตัวอะไรบ้างตัวนี้ก็ตีกระดูกได้นะผมตีได้ดีแล้วก็ทัวพยุนก็ตีได้ดีนะครับผม อ่าข้ามเซียวไปอ่าตัวนี้สายควบคุมอย่างปีปิตงใช้ได้ดีถ้าเกิดว่ามีเอาเข้าไปแล้วก็ต่อไป ถังเย่หัวนะครับผมอันนี้ก็ใช้ได้ดีสามารถเอาเข้าไปได้ครับผู้อาวุโสเจ็ดอันนี้จำเป็นจะต้องมีอยู่แล้วเพราะว่าจะทำให้ cooldown ทักษะที่สี่เนี่ยมันลดลงนะครับผมอ่ะ แล้วก็ตัวอะไรอีกขยับมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาวุธลับเหรออ่ะหลงหลงนะครับผม เอส พี ใครมีก็ใส่เข้าไปได้แล้วก็ปูพิษอันนี้ปูพิษไม่แนะนำนะอ่ะใช้เป็นทางด้านของตัวนี้ก็ได้นะไอ้นี่ชื่ออะไรนะโฮอูเออ โฮอูก็ใส่ได้ครับผม ปึ๊บแล้วก็ไม่น่าจะมีแล้วนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยใส่เป็นตัวนี้ก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นเริ่มต้น <laughs> เอามาใส่เฉยๆนะครับผมจริงๆไม่ค่อยแนะนำหรอกนะตัวนี้มันเก่าแบบเก่ากึกแล้วเทพสมุทรก็ใส่ได้ครับผมโพยซีใส่ได้อ่าอ่ะโฮเลน่าใส่ได้ครับตัวตีกระดูกทั้งนั้นเลยจะมีเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วแต่คุณเนี่ยจะยัดไป combo กันแล้วกันส่วนถามว่าไอตัวที่ผมหมายถึงเนี่ยใช้เป็นอะไรอะไรก็ตามนะครับผมที่จะทำให้ศัตรูได้รับ damage สูงขึ้นนะครับผมทำให้ตัวละครเสือได้รับ buff เยอะขึ้นคุณใช้เป็นอันนั้น อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับผมว่าเราเนี่ยจะใส่เป็นอะไรดีเอาเอาเป็นตัวไหนดีนะทัวปยุนกันแล้วกันอ่ะทัวปยุนคุณก็ดูวงแหวนเลยนะครับผมมาดูวงแหวนที่หนึ่งอ่ะยกตัวอย่างนะเอ่อเราจะใช้อะไรดีนะครับผมระหว่างสายหนึ่งกับสายสองคุณก็มาอ่านสายหนึ่งคืออะไรสายหนึ่งนะครับผมทำให้ damage สูงขึ้นแล้วก็อัปเกรดแถบลงมืออ่ะแบบนี้กับอีกสายหนึ่งนะครับผมที่เป็นของอะไรนะมาน้ำนะอ่ะมาน้ำอันนี้จะให้ในเรื่องของ แม็ก พี เสือได้ใช้ไหมก็ไม่ได้ใช้นะครับผมกับอีกสายหนึ่งให้อะไรให้ในเรื่องของเอ่อโล่มรกตนะครับผมดูดซับ damage แต่จะมีการฟื้นฟูพลังวิญญาณอ่ะอย่างน้อยก็ได้พลังวิญญาณได้ใช้ไหมได้ใช้เราก็เข้ามาสายไหนไม่ได้ใช้คุณก็ไม่ต้องเอามาแค่นั้นอย่างเช่นมาน้ำนะครับผมทักษะที่สองอีกอันนี้คุณได้อะไรคุณได้โล่มฤตยูนะครับผมได้โล่ป้องกันกับอีกสายหนึ่งคุณได้อะไรคุณได้ crit damage ถามว่าคุณจะใส่สายไหนคุณก็ใส่เป็นทางด้านของสายสองใช่ไหมล่ะอ่ะนั่นแหละนะครับผมเอาง่ายๆคือตัวไหนที่มันสามารถ buff damage ได้เยอะที่สุดนะครับผมลองเทียบกันดูเพราะว่าบางตัวเนี่ยอาจจะมีทั้งเอ่อ buff damage สอง turn กับอีกสายหนึ่งเนี่ยที่จะมีการ buff damage ถาวรคุณจะเลือกอะไรก็ buff damage ถาวรเพราะว่าการ buff damage ถาวรเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นการซ้อนทับ stack เนาะทำให้มัน damage สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ที่เหลือเนี่ยอาวุธ artifact ก็สามารถลงต่อสู้ได้ครับแต่เพียงแค่ว่าคุณจะใช้เทพสมุทรถังซานกับโพยซีไม่ได้นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณมีในทีมเสือก็จะไม่ได้รับผลลัพธ์ของ artifact หกปีกนะอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของตัวละครเสือ
权力、地位。
เอส พี หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้ข้อมูลจากคลิปนี้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะไหนเขาบอกหน่อยนะครับผมว่าคุณเนี่ยได้สุ่มเสือกันไปไหมส่วนสำหรับกายแท้อันนี้ผมขอไม่พูดถึงเนาะ <laughs> เพราะว่ากายแท้มันไม่ได้มีอะไรเลยมันแค่ช่วย buff คุณเท่านั้นนะครับผมเออลืมพูดไปถึงเลยเนาะอ่ะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าคุณใช้ skill วิญญาณที่สี่กายแท้ก็ถูกเปิดออกมาแล้วก็จะทำให้เสือเนี่ย damage ท้ายสุดที่สูงขึ้นนะครับผม ในระหว่างที่เสืออยู่ในกายแท้คุณก็บันทึก damage โดยการใช้ skill วิญญาณที่หนึ่งซะนะ เพราะว่าในระหว่างกายแท้เนี่ยเสือก็จะ damage แรงขึ้นคุณคิดไว้แค่นั้นก็พอ เพราะว่าผมเนี่ยได้มีการไปอ่านแล้วก็รู้สึกว่าเออนะครับผมมันก็ไม่ได้มีเนื้อหาอะไรน่ารีวิวเพราะว่ามันแค่เปิดกายแท้ขึ้นมาจากทักษะที่สี่ แล้วก็อยู่ในระหว่างกายแท้เนี่ยก็จะ buff ให้เสือแรงขึ้นก็แค่นั้นนะครับผมไม่ได้มีอะไรมาก ก็เลยคิดว่าทางด้านของกายแท้เนี่ยไม่ได้จำเป็นหรอกนะครับผมอ่ะโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นเราก็ต้องมารอดูแล้วก็ถังอุทงเนี่ยจะมาในเดือนนี้ไหมนะครับผมหรือว่าเทพสมุทรจะมาอันนี้ ห้าสิบ ห้าสิบ จริงๆแต่ผมคิดว่าถังอุถงแหละนะครับผมมันจะมาด้วยความที่ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยมันตามเซิร์ฟไต้หวันมาโดยตลอดนะครับผมคงไม่ตามจีนหรอก
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way but fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง